สวัสดีค่ะ พี่ปิ่นร้าน C S I T System นะคะ วันนี้มีคอมพิวเตอร์ประกอบในราคาเพียง สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะ ใน SPEC จะเป็น CPU Intel นะคะ i ห้า Gen สิบสอง ตัวนี้ก็ หก Core สิบสอง Thread นะคะ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะคะ เมนบอร์ดจะให้เป็นของแบรนด์ ASUS Prime นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม อี ดี สี่ นะคะ ตัวนี้ก็ใส่แรมได้สูงสุดถึง หกสิบสี่ กิก แล้วก็มี พี ซี ไอ อี Gen สี่ ด้วยนะคะ แรมนะคะในชุดนี้แล้วก็ให้เป็นถึง สิบหก กิกนะคะ เป็นแรมไฟ อาร์ จี บี นะคะ ของแบรนด์ APACER แปด กิก บัส สามพันสองร้อย นะคะ เราเราใส่ สอง ตัวนะคะ เป็นแพ็คคู่ แรมตัวนี้ก็เป็นไฟ อาร์ จี บี นะคะ สีขาว สามารถที่จะปรับไฟผ่านซอฟต์แวร์ของเมนบอร์ดได้นะคะ เป็นไฟ อาร์ จี บี ค่ะ ค่ะสำหรับ SSD นะคะ ในชุดนี้เราก็ใส่ทั้งหมด สอง รุ่นเลยนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็น SSD เอ็ม ดอท ทู ของ HIKSEMI นะคะ ห้าร้อยสิบสอง Wave นะคะ ตัวนี้ก็ read อยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบห้า เมกะบิต per นะคะ เป็น เป็น พี ซี ไอ อี Gen สาม ค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็น อ่า เป็น SSD เอ็ม ดอท ทู นะคะ HIKSEMI หนึ่ง เทราไบต์นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น FUTURE นะคะ ตัวนี้ก็ read อยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ แล้วก็ write อยู่ที่ หกพันหกร้อย ค่ะ ก็ถือว่าเร็วแล้วก็แรงพอสมควรสำหรับตัวนี้นะคะ ค่ะ มาถึงการ์ดจอนะคะ จะเป็นของแบรนด์ ASUS นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น RTX สามศูนย์หกศูนย์ Ti นะคะ โอ ซี แปด กิก ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น Mini Duo นะคะ ของแบรนด์ ASUS ค่ะ นะคะ ส่วนเคสนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นของแบรนด์ XIGMATEK นะคะ Aquarius นะคะ ตัวนี้จะเป็นเคสที่มีพัดลมทั้งหมด เจ็ด ตัวเลยนะคะ จะสังเกตได้ว่าด้านหน้ามีพัดลมให้ สาม ตัวนะคะ ด้านล่างอีก สาม ตัว แล้วก็ด้านหลัง หนึ่ง ตัวก็คือเต็มแล้วนะคะสำหรับเคสรุ่นนี้ค่ะสำหรับเคสรุ่นนี้นะคะ ก็สามารถปรับไฟได้จากรีโมทนะคะ หรือจะปรับจากซอฟต์แวร์ของเมนบอร์ดก็ได้นะคะ ก็สามารถที่จะปรับได้หลายรูปแบบนะคะ ลูกค้าก็เลือกรูปแบบตามที่ตัวเองชอบได้นะคะ เนี่ยค่ะนะคะ ลองลองเล่นดูนะคะ ก็มีได้หลายรูปแบบค่ะ ทั้งไฟไฟนิ่งไฟกระพริบนะคะ หรือว่าจะปิดไปเลยก็ได้นะคะนะคะ ก็ถือว่าสวยนะคะสำหรับเคสรุ่นนี้แล้วก็พัดลมที่แถมมาก็ถือว่าสุดคุ้มแล้วนะคะสำหรับเคสรุ่นนี้ ส่วนข้างบนนะคะก็ก็ถือว่ารองรับการใส่ชุดน้ำได้นะคะ ชุดน้ำระบบปิด สอง ตอนได้นะคะค่ะ หรือลูกค้าสามารถใส่ สาม ตอนเลยก็ได้ เพราะข้างบนก็ถือว่ากว้างนะคะ ก็รองรับได้ถึง สาม ตอนเลยนะคะ ก็เลือกได้นะคะ ที่ร้านก็มีให้เลือกนะคะ มาถึง power supply นะคะ ตัวนี้ก็เป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะคะ จากแบรนด์นี้เลยค่ะ Antec นะคะ Atom V เจ็ดห้าศูนย์ ก็รองรับ SPEC นี้ได้อย่างสบายนะคะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคอมประกอบพร้อมใช้งานเคสสีขาวไฟสวยๆแบบนี้นะคะ ในราคาเพียง สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ ก็สั่งซื้อได้เลยตามที่อยู่ของร้านตามนี้นะคะ ก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากร้าน ซี เอส นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ